ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ชมบรรยากาศเลยครับช่วงแดดๆครับ ขึ้นไม้งัวแล้วครับ ฝนก็หยุดตกเป็นอาทิตย์แล้วครับดินเริ่มกล้ามแล้วครับเริ่มกล้ามเริ่มแห้งแล้วครับ นี่ครับได้มา สำรวจงัวตรวจงัวครับ นี่ก็เป็น ชาโลเล่ครับนี่ครับเล่นะครับ ที่ผมได้นำเขามาใหม่ครับ ผมได้นำเขามาใหม่นี่ครับเป็นงัวเล่ครับ แต่ยังไม่ทันได้อ้วนนะครับนี่ครับเล่นะครับ เอามาปรับเอามาพัฒนานะครับ นี่ครับกำลังกินน้ำ เพิ่งนำเขามาเลยนะครับงัวเล่ครับ ผมมาเอามาเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์แม่บอก อยู่คอกอยู่ฟาร์มนี่แหละครับ นี่ครับ เอามาผสม เพิ่มใส่มัดกล้ามเนื้อครับ บีมัตเตอร์ครับนี่ครับ ใส่กับบีมัตเตอร์ การพัฒนางัวนะครับสายเนื้อครับเอามาเพิ่มสายเนื้อนะครับ บรรยากาศ เพิ่งเอาเขามานะครับนะครับแดดๆกินน้ำครับนี่ ร่างกายมันก็ยังบ่ ทันสมบูรณ์ยังบ่ทันได้อ้วนนะครับเอาง่ายๆเลยครับนี่ครับ เป็นงัวเล่ยังบ่ทันได้อ้วนนะครับ เพิ่งออกมาเป็นมือแรกวันแรกเลยครับนี่งัวเล่สวย งัวสาวนะครับงัวสาว นี่ครับงัวสาว ถือว่า นี่ครับ ผมก็อยาก เอามาปรับเอามาพัฒนาลองเบิ่งครับสายเนื้อครับเป็นงัวแม่ พันธุ์แม่บอกอยู่ขวางแบบนี้แหละครับ ช่วง ตัดหญ้ามาลงไว้เองว่าได้กินนี่ครับ นี่ก็ปล่อยนะครับอันนั้นแม่พันธุ์นะครับผูกไว้ก่อนครับ เพราะว่าถ้าบ่ผูกอะ งัวน้อยก็บ่ได้กินหญ้าครับบ่ได้กินเลยบ่มีโอกาสได้กินเลยนะครับ เอามาเป็น แม่พันธุ์อยู่คอก อยู่ฟาร์มนะครับ เก็บไว้นะครับ นี่ก็ปล่อยให้เพิ่นได้กินแบบนี้เลยครับ ตามสบายเลยนะครับสถานที่ ครับ ช่วงราคา พ่อซื้อพ่อฟังนะครับราคาก็ว่า ถือว่าถือว่าแพงนะครับสำหรับงัวเนื้อเฮาครับนี่ พันแม่บอกไปนะครับ เอามาปรับพัฒนา ความใน ใจผมก็อยากมีแตะโดนเลยแหละครับสายเนื้อนะครับผมอยาก ให้สอดคล้องกับวิสาหกิจโคเนื้อนะครับวิสาหกิจโคเนื้อบ้านหนองหว้านะครับ นี่ครับ ผมก็อยากมีแตะโดนแตะนานแล้วครับผมถึงอยากนำเขามาปรับเอามาไว้ ในคอกเป็นแม่พันธุ์แม่บอกไว้นะครับนี่ครับ เอาบีฟมาสเตอร์มาผสมเลยนะครับ ถ้าเพิ่นเป็นสัตว์ครับ ผมก็ตั้งใจเลยว่าวางแผนไว้ครับ ถ้าเพิ่นเป็นสัตว์ผมก็สิเอา บีฟมาสเตอร์มาผสมเลยนะครับ นี่ ลำตัวยาวเป็นงัวในฝันผมอีก งัวสายพันธุ์หนึ่งครับบีฟมาสเตอร์ชาโลเล่เนี่ยครับ ผมก็เลี้ยงอยู่สามสายพันธุ์นะครับ บราห์มันนะครับชาโลเล่เริ่มมาแล้วครับนี่ครับเล่แล้วก็บีฟมาสเตอร์ครับ เอามาปรับเอามาพัฒนาไปนะครับ ก็ถือว่าช่วงนี้ก็ เป็นการ หาแม่พันธุ์แม่บอกไว้นะครับ ช่วงว่าราคา ยังบ่ ท่านขึ้นท่านแพงครับ แต่ว่าผมก็ เตรียมแล้วครับ เตรียมแล้วนะครับพอแล้วครับ ผมก็นำมาหลายแม่แล้วครับ ส่วนมากก็เป็นว่า พัฒนาจากคอกจากของเองครับ นี่ก็เป็นตัวแรกครับที่ผมได้นำมาปีนี้ครับนี่ อยากมีงัวเล่ครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับ ผมขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าได้มีครับ บุญกุศลนำตุ้ม นำสู่ทุกบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ